สวัสดีครับพี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ตอนนี้นะครับร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาและลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน คือร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ทำให้ฝนตกน้ำท่วมกันเยอะๆเนี่ยมันเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ พี่น้องเลื่อนขึ้นไปพาดข้างบนอีก ยังไม่ได้ลงมา สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อยในระยะนี้ ก็พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยนะครับ ถึงวันพรุ่งนี้ตอนเย็นวันที่ ยี่สิบ เจ็ด นะครับ ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านและตากนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมและอุบลราชธานี ภาคกลางมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบเองนะครับพี่น้องของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและอุทัยธานี ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากก็จะตกบริเวณแถวๆจันทบุรีและตราดนะฮะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีและยะลาและนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังสตูล ทะเลมีคลื่นสูงเพียงหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับพี่น้องก็มีเมฆบางส่วนแต่ฝนเนี่ยน่าจะไม่ตกนะครับเพราะกรมอุตุบอกว่า มัน เริ่มมีความแล้ง ความแห้งแล้งนี้นะครับหรือฝนน้อยเนี่ยก็จะลดลงไปจนถึงช่วงประมาณสิ้นเดือนนะครับ ก็ได้ติดตามข่าวลมฟ้าพยากรณ์กันอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ